ยผมขออนุญาตด้านนี้ครับ ยาวเลยครับสวยมากเลยครับผม ครับทางเหล่ากาชาดด้วยครับทางเหล่ากาชาดด้วยครับขอเวลานิดหนึ่งครับ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายกำลังใจ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันนี้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดศรีสะเกษโดยการนำของ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมขับร้องเพลงนารีรัตนาและในอุ่นอ้อมอกมั่นคง เชิญครับ
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างไสวด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้ ที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารีผู้เป็นที่รัก นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องแสง แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างไสวด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารีผู้เป็นที่รัก ปวงไทยน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดาผู้เป็นที่รัก